สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 1197 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C ตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะฮะ DOGE ETF นะฮะตัวแรกของอเมริกาก็จะมีการซื้อขายนะซึ่งตัว Lex Osprey นะก็จะมีการเปิดนะฮะตัวคริปโตนะฮะ ETF นะซึ่งเป็นการขยำรวมกันสำหรับเหรียญหลายๆเหรียญนะฮะซึ่งจะมีการซื้อขายพรุ่งนี้ต่อเลยนะฮะฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้เห็น DOGE ETF นะก็หวังว่าจะราบรื่นไปด้วยดีนะฮะตัว SEC เองคงไม่มาเบรกนะฮะกลางทางนะต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยตัว SEC เองก็ delay นะตัว DOGE ETF Solana ETF นะฮะ XRP ETF Litecoin ETF ไปเดือนพฤศจิกาฮะอย่างที่ผมเคยพูดไว้ในหลายคลิปนะฮะว่าตัว XRP นะฮะจะครบ นะฮะ6เดือนในการเทรดฟิวเจอร์ในกระดาน Coinbase เนี่ยจะเป็นช่วงเดือนปลายตุลานะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รอให้มันครบนะฮะเงื่อนไขตรงนี้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญอีกประเด็นหนึ่งฮะกรต.ไทยนะก็เข้าตรวจสอบ Bitkub ฮะหลังจากมีข่าวลือนะผลสุดท้ายผลการตรวจสอบทรัพย์สินของลูกค้ายังปกติดีนะและปลอดภัยครบถ้วนนะต้องบอกเลยว่าเอกสารที่มีการเปิดเผยเนี่ยมันเมื่อ 4 ปีที่แล้วหมายความว่านะฮะบางคนอาจจะยังไม่เข้าในตลาดเลยด้วยซ้ำเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศตัวเลขสำคัญนะ PPI ฮะนะอยู่ที่ 2.6% ถือว่าน้อยกว่าคาดนะนั่นก็เป็นตัวเลขที่จะทำให้เฟดเนี่ยมีโอกาสลดดอกเบี้ยมากขึ้นนะก็ต้องรอลุ้นฮะวันที่ 17 คืออาทิตย์หน้าเนี่ยนะฮะจะลด 0.25 หรือ 0.5 ก็ต้องลุ้นกันตรงนี้นะฮะอ่ะเรื่องแรกเลยนะฮะทุกคนในชุมชนของเราส่วนใหญ่ก็มี Bitkub นะฮะซึ่งจากการตรวจสอบก็ปลอดภัยนะทรัพย์สินยังอยู่นะโดยเฉพาะ Luna C ก็ยังอยู่นะฮะก็สามารถเข้าไปดูได้นะใน CoinMarketCap นะฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าเอกสารที่มีการเผยแพร่ออกมาในที่สาธารณะเนี่ยมันเป็นข้อมูลเมื่อ 4 ปีที่แล้ว อีกประเด็นหนึ่งฮะก็เป็นประเด็นที่นะตัว CoinMarketCap นะก็ได้มีการโพสต์นะฮะตัว DOGE ETF ว่าจะมีการเปิดตัวในวันพฤหัสนี้ถือว่าเป็น ครั้งประวัติศาสตร์นะเพราะว่าเป็นเหรียญมีมที่ได้ ETF ก็จะมี2ขั้วฮะคนที่เชียร์นะฮะเหรียญมีมนะฮะก็ดีใจนะแต่ถ้าเกิดคนที่เชียร์เหรียญโปรเจกต์นะก็อาจจะบอกว่ามันมีคุณค่าอะไรนะก็แล้วแต่จะเชียร์นะฮะแต่สายเราเป็นสายหวังผลกำไรเหมือนถูกหวยนะฉะนั้นตัว DOGE นะก็มี story นะฮะอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรกเลยคือ ETF เรื่องที่2เลยนะก็ต้องดูว่าตัวบรรดาบริษัทเนี่ยจะซื้อตัว DOGE เนี่ยนะเข้าเป็นเงินทุนสำรองเมื่อไหร่นะไอ้2เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็น story นะทำให้นั่งร้านราคาของ DOGE เนี่ยขึ้นไปได้นะหลายคนก็อยากจะเห็น1ดอลลาร์หลังจากนี้ อย่างที่ผมบอกฮะว่าตัว Lex Osprey นะก็มีการเปิดตัวคริปโต ETF นะซึ่งรวม Bitcoin XRP Doge นะฮะบองนะแล้วก็ทรัมป์นะรวมไปอยู่ในตัวหุ้นนะเขาก็จะจัดสัดส่วนนะยกตัวอย่างเช่น 1 หุ้นเนี่ยก็จะจัดสัดส่วนว่า 80% ลงทุนใน Bitcoin นะฮะ 10% ลงทุนใน XRP อย่างนี้เป็นต้นนะก็ผ่านการตรวจสอบ 75 วันคาดว่าจะมีการซื้อในวันศุกร์นี้ คนที่ให้ข่าวเนี่ยก็คือคุณอีริกของบูมเบิร์กนะก็ถือว่าเป็นสายข่าวที่เชื่อถือได้นะก็ต้องบอกเลยฮะว่าตอนนี้ Doge เนี่ยนะฮะยังทำทรงในลักษณะยังไม่ทะลุ all time high เดิม ถ้าเกิดเราดูสถิตินะสถิตินะฮะสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก่อนทำ all time high ใหม่นะฮะจะต้องมีการทะลุ all time high เดิมเสมอนะฮะถ้าคุณดูนะ อันนี้ all time high เดิมใช่ไหมลงมาลากมะม่วงนะฮะพยายามขึ้นนะเราก็จะเด้งรอบแรก คือพอถึงจุด all time high เดิมเนี่ยมันจะเป็นแนวจุดนะที่เรียกว่าจิตวิทยา มันจะมีคนทำกำไรฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการทุบนะฮะแล้วก็ขึ้นใหม่ฮะอันนี้ก็เป็น all time high ใหม่หลังจากนั้นก็ออกข้างเป็นวัฏฏะ นะฮะรอบที่แล้วนะก็มีการพุ่งขึ้นฮะแต่อันนี้เขาเรียกว่าเลยเรียกว่าราคาเลยนะเหมือนขับรถเลยป้ายนะฮะขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาเล็กน้อยนะหลังจากนั้นไปก็ไปต่อฮะรอบนี้นะพยายามที่จะขึ้น 3 รอบฮะรอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่3ฮะยังรอรอบสุดท้ายนะก็ถือว่ายกปลายปีนี้ก็อาจจะได้เห็นการทะลุ all time high เพราะว่าตัว ETF มันจะได้รับการอนุมัติหลายตัวนะซึ่งตัว SEC เองเนี่ยคาดว่าจะอนุมัติเนี่ยถึง5นะฮะ5กองทุนนะไม่รวมที่จะมีการซื้อขายในวันนี้ ส่วนราคาของ Doge อ่ะรอโหลดนิดนึงนะก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าราคาเนี่ยมันก็ออกข้างมาพักใหญ่ที่ประมาณ 5 บาทนะตอนนี้ขึ้นไปที่ 7 บาทนะ90 สตางค์98 สตางค์นะก็ยินดีด้วยฮะสำหรับคนที่ซื้อมาที่ 4 บาท 5 บาทนะจริงๆผมเคยบอกนะฮะว่าเมื่อราคามันออกข้างเนี่ยแสดงว่ามันเป็นฐานแล้วนะหลายคนที่ซื้อที่ 5 บาทก็กำไร 2 บาทนะ <laughs> เดี๋ยวรอไป all time high เดิมนะประมาณ 26 บาท อีกประเด็นหนึ่งฮะเราก็ติดตามนะฮะจำนวนเหรียญที่อยู่ในกระดานต่างๆนะต้องบอกเลยว่า Binance เนี่ยก็ 1.8 ล้านล้านนะ 1.8 trillion นะฮะใน pool ที่มีการ stake เนี่ยนะฮะก็9แสนล้านล้านนะ9แสนล้านฮะ อีกอันนึงฮะเรามาติดตามตัวBitkub นะจริงๆ Bitkub เนี่ยถ้าเกิดไปดูใน Coin Market Cap เนี่ยนะฮะก็จะมีการโอนนะเข้ามาในกระเป๋านะต่างๆที่มีจำนวนนะฮะ 29,850 Luna C เนี่ยนะฮะล้าน Luna C นะซึ่งมีปริมาณเท่าๆกันอันนี้ก็เป็นของ Bitkub หมดนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็น่าสนใจนะไม่รู้ว่าเป็นการสะสมในลักษณะที่นะฮะ มีการสะสมอยู่เรื่อยๆนะคุณดูนะประมาณ 16 ใบนะฮะอ่ะว่ากันไปนะสำหรับกระดาน Bitkub อีกประเด็นหนึ่งฮะวันนี้นะอินเดียเขาก็นะกลับมาเป็นมิตรกับอเมริกานะหลังจากทรัมป์นะฮะขู่บอกว่าจะให้สหภาพยุโรปเนี่ยนะขึ้นภาษี 100% นะกับอินเดียตอนนี้อินเดียก็กลับมาคืนดีฮะตอนแรกก็เย้ยวๆนะ ตอนนี้จะจูบปากกันแล้วนะจะมาเจรจาการค้าแล้วคือทรัมป์เนี่ยนะฮะเขาจะป่วนปั่นตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยให้วุ่นวายแต่จะสร้างให้ตลาดหนึ่งเนี่ยนิ่ง นะฮะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูนะว่าเขาลงทุนในไหนนะฮะส่วนเฟดนะมีโอกาสลดดอกเบี้ยซึ่งการคาดการณ์นะของแบงก์ต่างๆเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยปลายปีนี้เนี่ย3ครั้ง นะบางที่ก็บอกว่า2ครั้งนะปีหน้าอีก5ครั้งจริงๆแล้วเดี๋ยวประธานเฟดคนใหม่มารู้สึกจะเปิดเผยชื่อในเดือนธันวานะก็จะรู้แล้วว่าเขาจะให้นโยบายในการลดดอกเบี้ยหลังรับตำแหน่งเนี่ยกี่ครั้งเพราะถ้าเกิดมันมีรายชื่อแล้วนะฮะเขาก็ต้องให้นโยบายคำหวานคำหอมนะแล้วแต่นะฮะ ก็คือต้องการหาเสียงอ่ะนะฉะนั้นแล้วเนี่ย พาเวลไปก็คือของเก่าไปของใหม่มานะความหวังในตลาดมันก็เพิ่มขึ้น มันเหมือนกันนะฮะในช่วงที่ได้ประธานาธิบดีใหม่ใช่ไหมดีไม่ดีไม่รู้แต่รู้สึกว่าดีไว้ก่อนนะฉะนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งนะที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าถึงแม้ว่าจะได้ทรัมป์แต่อย่างน้อยทุกคนก็มีความรู้สึกดีว่าเปลี่ยนจากไบเดนใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำทางการเงินเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศนะผู้นำทางการเงินเช่นประธานเฟดเนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบนะในทางบวกนะว่ากันไปนะฮะ ส่วนหัวหน้าผู้พิพากษาก็จริงๆก็คือประธานนะประธานศาลฎีกานะก็มีคำสั่งเพิกถอนนะคำสั่งของศาลต้นที่ระงับนะฮะคำสั่งของทรัมป์นะจริงๆทรัมป์เนี่ยนะฮะเขาตัดเงินช่วยเหลือต่างประเทศ 4,000 ล้าน เสร็จแล้วผู้พิพากษาที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมาจากเดโมแครตนะหมายความว่าเกิดจากการเลือกตั้ง เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปยับยั้งนะคำสั่งของทรัมป์นะหัวหน้าผู้พิพากษาในศาลสูงเนี่ยนะฮะเขาก็ยกเลิก อันนี้มันแสดงให้เห็นนะว่าความคิดทางการเมืองในศาลสูงเนี่ยมันเอียงมาทางรีพับลิกัน มันก็เลยทำให้การปลดนะฮะเจ้าหน้าที่กรรมาธิการต่างๆที่มีอิสระเนี่ยก็ปลดค่อนข้างง่ายนะฉะนั้นคุณลิซ่าคุกเนี่ยถึงแม้ว่าจะชนะในศาลต้นนะฮะศาลอุทธรณ์ก็ไม่แน่แล้วศาลฎีกาเนี่ยคุณต้องลุ้นละเพราะว่ามันมีอยู่คำสั่งหนึ่งซึ่งพูดไปเมื่อไวๆนี้นะฮะ มีการปลดไปนะอันนั้นเนี่ยปลดในรอบ90ปีนะทำเป็นคนแรกอันเอเฟดเนี่ยนะฮะในรอบ112ปีนะฮะตัวเลขนะ PPI ออกมานะ 2.6 นะก็เป็นผลดีฮะให้โอกาสที่ลดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะ เอาก็ลุ้นกันคืนนี้นะฮะว่าตัวด็อกเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะจะขึ้นมากขึ้นน้อยก็แล้วแต่นะฮะแรงส่งแต่ต้องบอกงี้ฮะ กองทุนได้อนุมัติ ETF เนี่ยส่วนใหญ่มันอาจจะ FOMO เพราะข่าวนะแต่มันไม่ได้ขึ้นจริงหรอกมันต้องรอไปพักใหญ่นะเอาดูตัวอย่างจาก Bitcoin กับ Ethereum ใช้เวลาเป็นเดือนฮะกว่าจะมีนั่งร้านราคาอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาคือมันมีตัวหุ้นนะแต่นักลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องอ่าน paper แล้วว่าการลงทุนนี้เนี่ยนะฮะมันหอมหวานขนาดไหนแล้วเหรียญมันน่าสนใจไหมนะฮะแต่ถ้าเกิดเหรียญมันน่าสนใจมากๆเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะเฮละโลเก็บนะมันก็จะขึ้นเลยก็มีฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูแต่มันจะมีประเด็นหนึ่งคือขึ้นไว้ก่อนนะแต่ DOGE นี่รู้สึกจะไม่มีขึ้นไว้ก่อนนะเพราะว่าปกติเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันเป็นspot ETF นะฮะของ DOGE หรือคริปโตตัวอื่นเนี่ยมันจะขึ้นมาแช่ไว้เพราะสาเหตุคือ Grayscale เนี่ยไปออก Trust ไว้ก่อนยกตัวอย่างเช่นนะตัว XRP Trust เนี่ยนะฮะมีการออกนะของ Grayscale เนี่ยตั้งแต่กันยาปีที่แล้วนะฮะเราก็จะเห็นว่าราคาของ XRP เนี่ยขึ้นมายืนอยู่ที่2ดอลลาร์เนี่ยนะฮะในเดือนมิถุนาแล้วก็ลากข้างมาจนถึงปัจจุบันนี้เราก็พยายามหาใช่ไหมฮะว่าใครถืออยู่สรุปแล้วเนี่ยก็เกิดมาจากการที่ Grayscale เนี่ยออกนะ XRP Trust นั่นเองนะเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะ Grayscale ได้มีการออก Doge Trust มันแสดงให้เห็นว่าใกล้แล้วนะฮะฉะนั้นเนี่ยก็น่าสนใจนะสำหรับ DOGE ถือว่าเป็นเหรียญมีมที่กำลังจะเข้าในตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องดูนักลงทุนนะฮะว่าวันนี้เนี่ยจะมีแรงซื้อเท่าไหร่แต่ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่า ก็ถือว่าเป็นกองทุนเล็กๆฮะผมก็ยังไม่ได้เช็คกันนะฮะว่ากองทุนนี้เนี่ยมี market ในการดูแลเนี่ยเท่าไหร่นะก็เป็นการอัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ฮะสวัสดีครับ